โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้อยู่กับพี่ซีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นเรื่องอ่า chromosomal disorder เช่นเดิมนะครับ ก็คือเป็น trisomy สิบสาม นะครับ หรือ Patau syndrome นั่นเอง เมื่อวานนี้เราเรียนกันเรื่องอ่า trisomy ยี่สิบเอ็ด หรือ Down syndrome ไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเป็น common เลยที่ต้องรู้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย trisomy สิบสาม เนี่ย หรือ Patau syndrome เนี่ย ก็เป็นอีก trisomy หนึ่งที่ออกข้อสอบได้เหมือนกันนะครับนะนอกจาก Down syndrome Patau syndrome Edwards syndrome เนี่ย พวกเนี้ยสามอันเนี้ยออกได้บ่อยนะครับ โอเค เราไปดูเนื้อหากันของ Patau syndrome นะครับ Patau syndrome เนี่ยนะครับ ก็คือจะมี karyotype เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็คือเป็น trisomy ใช่ไหมก็คือเป็น สี่สิบเจ็ด นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถ้าผู้หญิงก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผู้ชายก็ เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมแล้วก็เขียนบวก สิบสาม เข้าไปต่อท้ายนั่นเองนะครับ ลักษณะของเด็กที่เป็น Patau เนี่ยก็จะมีหัวเล็กนะครับ microcephaly นะ micro microphthalmia อ่า microphthalmia เนี่ยแปลว่าตาเล็กนั่นเองนะครับ ส่วน microcephaly ก็แปลว่าหัวเล็กนี่ปกติเด็กแรกเกิดเนี่ยหัวมันจะประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ head circumference นะครับนะถ้าโจทย์ใจดีเขาจะบอกเป็นวงเล็บเปอร์เซนไทล์มาให้ มันก็จะเป็นเปอร์เซนไทล์แบบน้อยๆครับ น้อยกว่า สาม อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซนไทล์มาเนี่ยก็ดู head circum ที่พี่บอกไปนะครับ ก็คือมันอาจจะให้ตัวเลขมาน้อยๆอ่ะ เช่นแบบ สามสิบ สามสิบเอ็ด หรืออะไรเงี้ยครับ มันจะชัดเจนนะครับทีนี้นอกจากหัวเล็กตาเล็กแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ hypotelorism hypotelorism เนี่ยหมายถึงว่าตามันใกล้กันมากนะครับนะบางคนใกล้กันมากจนมันเนื่องจากไอ้ Patau syndrome ส่วนใหญ่มันเป็นมีปัญหาเรื่อง midline defect นะครับ ตามันจะใกล้กันได้ แล้วบางบางในบางรายเนี่ยถ้าเป็น severe จะเป็นตาแบบ cyclops เลยนะครับเนี่ย cyclopia คือเป็นตาดวงเดียวเลยนะเหมือนเหมือนเอเลี่ยนเลยนะครับนะแล้วก็จะมีอะไรนี่เขาเรียกว่า pro proboscis นะครับพี่ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ proboscis เนี่ยมันเป็นเหมือนงวงช้างนะครับอยู่บนหน้าผากนะแต่พี่ไม่เอารูปมาเพราะว่ามันดูน่ากลัวจนเกินไปนะครับ แล้วก็หลักๆจะมาด้วย cleft lip cleft palate เนี่ยต้องมีแน่ๆในโจทย์นะครับ ถ้าจะออก Patau นะอาจจะมี malformation ของ ear ได้นะครับ aplasia cutis อันนี้เป็นลักษณะที่หนังศีรษะเนี่ยมันแหว่งไปนะครับ เหมือนเป็น punch out lesion ตรงบริเวณหนังศีรษะนะครับนะ polydactyly อ่ะก็นิ้วเกินตรงไปตรงมา อาจจะมี congenital heart defect ได้นะครับ เช่น วี เอส ดี พี ดี เอ อะไรพวกนี้ rocker bottom feet อันนี้ก็มีได้นะ rocker bottom feet เนี่ยใน Edward ก็เจอใช่ไหมใน trisomy สิบสาม อย่าง Patau syndrome ก็มีได้นะครับ แต่หลักๆเนี่ยเราต้องดูอันอื่นประกอบนะ cleft lip cleft palate polydactyly นะครับ หัวเล็กตาเล็กอะไรพวกนี้จะเป็น keyword ที่ต้องมีนะครับ omphalocele ก็เจอได้นะครับ อันนี้คือภาพนะครับ cleft lip cleft palate นะ อืม แล้วก็อันนี้ polydactyly นะครับ ได้ทั้งมือทั้งเท้านะนะครับผม ส่วนไอ้เรื่องตาเดียวเนี่ยหมอพี่ไม่ได้เอามานะ เพราะว่ามันจะดูน่ากลัวไปนะครับ แล้วก็การ investigation ก็ chromosome analysis เหมือนกับ Down syndrome นั่นแหละนะครับ treatment เนี่ยก็ไม่ได้มี specific treatment อะไรนะครับ prognosis ค่อนข้างแย่นะครับ ไม่เหมือนเด็กดาวใช่ไหมเด็กดาวเนี่ยเขาสามารถที่จะโตไปได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้พวก Patau syndrome กับ Edwards syndrome เนี่ย อันเนี้ย prognosis ค่อนข้างแย่ มักจะตายก่อนอายุหนึ่งปีนะครับ อันเนี้ย Patau syndrome นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่พวก trisomy จะถามในแง่ของ diagnosis ส่วนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ ทีนี้ลองดูโจทย์กันบ้างนะครับ เด็ก newborn term น้ำหนัก สองพันสองร้อย นะ อ่า มี head circum อยู่ที่สอง percentile อ่า เป็นไง เริ่มมี clue แล้วสอง percentile แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ สิบ percentile อ่า คือตัวก็เล็กนะ แต่หัวเล็กมาก small jaw small eye low set ear seven finger อ่ะ ก็คือมี polydactyly ใช่ไหมครับนะมีตาเล็กด้วยนะครับ แล้วก็มี opening roof of the mouth แล้วก็บริเวณ soft and hard palate ด้วย ก็คือมี cleft lip cleft palate เขาบอกมาอ้อมๆนะ ตรวจหัวใจยังมี murmur นะครับ holosystolic คำว่า holo เนี่ย หรือใช้คำว่า pan ก็ได้นะ ในความหมายเหมือนกัน pan systolic murmur ที่ left lower parasternal border อ่า วี เอส ดี หรือเปล่า อะไรพวกนี้นะครับ คือจะบ่งบอกว่ามี congenital heart disease อะถาม diagnosis นะครับ จาก keyword พวก cleft lip cleft palate polydactyly small eye นะครับ microcephaly นะครับ ก็นึกถึง Patau syndrome นั่นเอง หรือว่า trisomy สิบสาม นั่นเองนะครับ ข้อ E อืม ต้องจำนิดนึงนะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือดาว สิบแปด เอ็ดวาร์ดใช่ไหม สิบสาม เนี่ย Patau นะครับ อันนี้น้องๆอาจจะต้องจำกันเองนะครับ ต่อมาเด็กตัวเล็กนิ้วเกินปากแหว่งเพดานโหว่ไหมจด keyword มาเนี่ย polydactyly cleft cleft lip cleft palate นะครับ ก็ต้องนึกถึง Patau เป็นตัวแรกนะครับ ไม microphthalmia ตาเล็ก microcephaly cleft lip อ่า cleft palate polydactyly อย่างเงี้ยนะครับ ก็ Patau เหมือนกัน trisomy สิบสามนะครับ term newborn นะ น้ำหนักพันแปดเอง head circum สามสิบอย่างเงี้ยโอ้เล็กชัวร์ๆนะครับ ปกติต้องสามห้า สามสี่ สามห้าอะไรนะครับนะเป็นค่าเฉลี่ย อันนี้เล็กจริงนะครับ cleft lip cleft palate systolic murmur omphalocele polydactyly นะครับ ก็เป็น Patau แน่ๆนะครับ ข้อ D นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ cleft lip cleft palate มี omphalocele มี polydactyly หัวก็เล็กนะครับ แต่ถาม investigation แล้วอ่ะก็ต้องส่งอะไรครับ chromosome study นั่นเองเพื่อดู trisomy สิบสาม นะครับ ข้อ B Term newborn นี่นี้ cleft lip cleft palate นะครับ omphalocele polydactyly นะ หัว head circum สามสิบสามอ่ะก็เล็กลงนิดนึงนะครับ ถาม investigation ที่จะ diagnosis ก็ต้องตอบโครโมโซมนะครับข้อ A ต่อมาครับท่านได้รับมอบหมายให้ดูแลเด็กทารกคลอดกำหนดคนหนึ่ง มีปากแหว่งเพดานโหว่ head circum ก็เล็ก สามสิบเอ็ด มีตาชิดนะอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ hypotelorism นะ แล้วก็เล็กด้วยนะครับ microphthalmia ใช่ไหมมี systolic murmur อ่ะก็น่าจะมี congenital heart disease มือทั้งสองข้างมีนิ้วเกิดนี่ก็มี polydactyly เป็นไงครับ น่าจะเป็น Patau นั่นเอง แต่เขาถามว่าจะเหมือนให้คำแนะนำอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ข้อ A บอกพ่อแม่ว่าไม่เป็นอะไรสามารถผ่าตัดรักษาได้อันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่า prognosis บอกแล้วว่าอยู่ไม่เกินหนึ่งปีมันจะตายทั้งนั้นอ่ะข้อ B แนะนำกระตุ้นพัฒนาการตรวจสอบการได้ยินอายุหนึ่งปี ก็จะตายแล้วส่วนใหญ่คือไม่ไม่ข้อ B ไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับ C ปรึกษาศัลย์อ่าพลาสติกศัลย์พลาสติกให้มาแก้ไขเรื่อง cleft lip cleft palate จริง ๆ ถ้ามีแค่ cleft lip cleft palate อย่างเดียวเนี่ยโอเค พี่ว่าก็คงตอบข้อนี้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันดูเป็นเป็นซินโดรมอะมีตั้งหลายอย่างแล้ว ถ้าปกติจะตายก่อนอายุหนึ่งขวบเนี่ยทำไปก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมาก คงอ่าคงไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับพี่ว่านะข้อ D ส่ง ซี ที ดูสมองเพราะหัวเล็กก็มันอันนี้มันคงต้องแบบหัวเล็กอย่างเดียวแล้วที่แบบอย่างอื่นมันไม่ไม่ได้เจาะจงไปทางซินโดรมแบบนี้นะครับ ถึงจะตอบข้อ D ข้อ E บอกพ่อแม่ว่าพยากรณ์โรคนี้ไม่ดีเนี่ย อันนี้พี่ว่าเข้าข่ายได้ เพราะว่ามันควรต้องบอก prognosis ว่าอายุเขาอยู่ได้กี่ปีนะครับโอเคก็ดังนั้นพี่ก็เฉลยข้อ E นะโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ trisomy สิบสาม หรือว่า Patau syndrome เห็นไหมว่าออกไม่ยากเลย มีอยู่สองสามประเด็นอะประเด็นแรกคือจะบอก feature มาแล้วให้ diagnosis นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขา require อยู่แล้ว อย่างที่สองก็ถามเพิ่มเติม investigation ก็ตอบ chromosome study เหมือนกับดาวนะ อย่างที่สามก็รู้ prognosis ไว้หน่อยว่ามันตาย ส่วนใหญ่จะตายก่อนอายุหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ advice ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อวานดาวก็ง่ายใช่ไหม feature อะไรพวกนี้ก็คือจำได้ตอบข้อสอบได้ใช่ไหมครับ วันนี้ Patau ก็ง่ายเหมือนกันนะ น้องๆควรจะต้องเก็บให้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้น้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ พี่ก็โปรโมทคอร์สนิดนึงนะ ตอนนี้พี่มีคอร์สตะลุยโจทย์นะ Medicine แล้วก็ Pediatric นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามมาทาง ไลน์ แอดได้นะ ที่อยู่ตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ